เรื่องสั้นคั้นกะทิ เรียบเรียงโดยสอศิลาแลง จะทำโดยกองทุนสอศิลาแลง คนโลภ ชายคนหนึ่งได้พบกับเซียนในระหว่างทางเซียนคนนี้ที่จริงแล้วเคยเป็นเพื่อนเก่าของเขา เซียนเห็นเพื่อนเก่าอยู่ในสภาพตกระกำลำบากจึงได้ใช้นิ้วชี้ไปที่ก้อนอิฐริมทางก้อนหนึ่ง เสกให้กลายเป็นอิฐทองคำและมอบให้เป็นของขวัญแก่เขาแต่ว่าชายยากจนก็ยังไม่พอใจ เซียนจึงชี้นิ้ววิเศษของเขาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เสกสิงโตหินให้กลายเป็นสิงโตทองคำมอบให้เขา แต่ชายคนนั้นก็ยังบ่นว่าน้อยเกินไป ทำอย่างไรเจ้าจึงจะพอใจเล่าเซียนเอ่ยถาม ข้าอยากได้นิ้วนั้นของท่าน ชายยากจนกล่าวหลังจากอ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง นี่แหละนะเขาจึงบอกว่าความโลภของคนเราล้วนไม่มีที่สิ้นสุดต่อให้ภูเขากลายเป็นทองคำคนเราก็ไม่รู้จักพอ รักเงินยิ่งชีวิต เล่ากันว่าชาวหยงโจวทุกคนว่ายน้ำเก่งมาก วันหนึ่งมีชายชาวหวังโจวหกคน ลงเรือพายข้ามแม่น้ำเซียวเจียง ขณะน้ำกำลังเอ่อท่วม พอเรือไปถึงกลางแม่น้ำ ก็ถูกคลื่นซัดคว่ำลง คนเหล่านั้นต่างคนต่างก็พยายามว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ในจำนวนนั้นมีชายคนหนึ่งที่พยายามว่ายอย่างเต็มความสามารถแต่ก็ว่ายไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ พวกเพื่อนๆเห็นเช่นนั้นก็แปลกใจถามเขาว่าปกติแกเป็นคนว่ายน้ำเก่งมากทำไมวันนี้แกจึงว่ายน้ำไม่ทันคนอื่นเล่า ชายผู้นั้นตอบด้วยเสียงเหนื่อยหอบว่าที่เอวของข้ามีเงินคาดไว้พันเหรียญมันหนักจนข้าว่ายไม่ไหว แกทำไมไม่แก้มันทิ้งเสียล่ะจะเอามันไว้ทำไมอีกเพื่อนของเขาแนะนำ ชายผู้นั้นสั่นศีรษะไม่กล่าวตอบสักครู่พวกเพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าเขาว่ายไม่ไหวกำลังจะจมน้ำ คนที่ขึ้นฝั่งได้แล้วจึงตะโกนบอกเขาว่า แกอย่างโง่ต่อไปอีกเลยแกหลงเงินจนหน้ามืดตาลายไปแล้ว เวลานี้แกกำลังจะตายเงินยังจะมีประโยชน์อะไรอีกชายผู้นั้นฟังแล้วก็สั่นหัวอีก และแล้วในที่สุดเขาก็หมดแรงจมน้ำตาย บันทึกในเหลียวเหอตงจีนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียดสีคนบูชาเงินเป็นพระเจ้าขณะเดียวกันก็ยังให้แง่คิดว่าใครก็ตามถ้าบูชาหรือหลงไหลในสิ่งหนึ่งสิ่งใดยังไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็จะขาดสติสัมปชัญญะไม่สามารถแยกแยะสิ่งที่ควรกับสิ่งที่ไม่ควรที่สำคัญและไม่สำคัญกระทั่งชีวิตก็ไม่คำนึงถึง ตายไปมือเปล่า มนุษย์คนหนึ่งจะได้อะไรแม้เขาครอบครองโลกทั้งใบไว้แต่หากสูญเสียจิตวิญญาณ กษัตริย์มหามุตแห่งกาสนีผู้ซึ่งบุกอินเดียถึงสิบเจ็ดคราระหว่างศตวรรษที่สิบเอ็ดพระองค์ทรงสืบเชื้อสายชาวเติร์กมาจากเอเชียตอนกลางทุกวันนี้กาสนีเป็นแคว้นเล็กในอัฟกานิสถาน ในสมัยของพระเจ้ามหามุตแคว้นกาสนีร่ำรวยที่สุดในเอเชียเนื่องจากมหามุตขนทองคำและเครื่องเพชรล้ำค่ามาจากวิหารในอินเดียครั้งเมื่อกษัตริย์ผู้ทรงราชอำนาจสูงสุด และโหดเหี้ยมพระองค์นี้กำลังจะสิ้นพระชน ทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพาร นำทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดของพระองค์มากองไว้เบื้องพระพักตร์เพื่อที่จะได้ทรงทอดพระเนตรก่อนหมดลมหายใจ กษัตริย์มหามุตทรงแคร่ทหารแบกแคร่พระที่นั่งดำเนินผ่านกองสมบัติอันมหึมา ทรงทอดพระเนตรไปยังกองเหรียญทองเพชรทับทิมมุกมรกตและสิ่งล้ำค่าอีกนานับประการเป็นเวลาหลายชั่วยาม และทรงกันแสงออกมาโดยไม่รู้องค์เพียงเพื่อทรัพย์สมบัติเหล่านี้ข้าสังหารผู้คนบริสุทธิ์นับพันความละโมบของข้าหมายถึงหญิงหลายพันคนที่ต้องเป็นม่ายและเด็กนับพันต้องกำพร้านอกจากบาปกรรมที่ข้ากระทำมาไม่มีสมบัติใดจะติดตามข้าไปยังปรโลกเลย มั่นคงดุจภูผา มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อยอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบแห่งประเทศซีเรีย นายยอบมีครอบครัวใหญ่ มีบุตรชายเจ็ดคนบุตรหญิงสามคน นอกจากเงินทองมากมายของเขาเขายังมีฝูงสัตว์อีกมากเช่นอูฐโคลาแพะและแกะ นับว่าเศรษฐีผู้นี้มีความสุขคนหนึ่งในโลกวันหนึ่งในฤดูร้อน ขณะยอบกำลังนั่งอยู่ด้วยความสุขมีชายสี่คนวิ่งพรวดเข้ามาหา ต่างนำข่าวร้ายมาบอกทั้งสิ้นคนที่หนึ่งบอกว่าท่านครับพวกอาหรับมาแต่ทิศใต้ปล้นฝูงโคและลาของท่านไปหมดและฆ่าคนเลี้ยงตายเหลือแต่ผมคนเดียวคนที่สองพูดว่าท่านครับเกิดฟ้าผ่าขึ้นและพายุใหญ่พัดมาฝูงแกะและคนเลี้ยงตายหมดเว้นแต่ผมคนเดียว คนที่สามพูดท่านครับพวกโจรชาติกันเดียปล้นอูฐของท่านทั้งฝูงคนเลี้ยงถูกฆ่าตายหมดนอกจากผมคนเดียว คนที่สี่พูดว่าท่านครับบุตรชายบุตรหญิงของท่านกำลังเลี้ยงโต๊ะกันสนุกสนานบังเอิญเกิดพายุใหญ่พัดมาหลังคาบ้านพังลงมาคนในบ้านตายหมดเตชะบุญผมคนเดียวรอดมาได้ชายทั้งสี่นำข่าวร้ายมารายงานต่อเศรษฐียอบทั้งนั้นไม่มีข่าวดีซะเลย แต่เศรษฐีมีความอดทนและความสันโดษจึงไม่แสดงความเสียใจหรือสะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดยังพูดขึ้นมาอย่างไม่คิดจะพูดว่า เมื่อเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่มีอะไรติดตัวมาเลยและเมื่อเราตายนี้ก็จะเอาอะไรติดตัวไปด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่มีความชอบธรรมที่จะมานั่งบ่นรำพันถึงสิ่งต่างๆที่ต้องเสียไป ผู้ที่พูดได้ดังนี้พูดได้ในขณะที่ข่าวร้ายมาประดังรอบด้านนั้นหาได้น้อยนักเราเห็นแต่ผู้ที่เศร้าโศกเสียใจเมื่อเราได้รับข่าวต่างๆเหตุที่นายยอบพูดได้ดังนี้ก็เพราะมีความอดทนและถือสันโดษยิ่งกว่านั้นเมื่อการต่อมาไม่นานนักนายยอบเป็นไข้พิษมีอาการหนักนายยอบกลับพูดว่า เมื่อเราได้รับความสุขสำราญจากสิ่งที่ดีปานใด ก็ควรจะอดทนต่อความเศร้าโศกที่เกิดจากสิ่งที่ร้ายปานนั้น ล้อรถ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า ทรงเล่าถึงช่างทำล้อรถของพระราชา พระราชาให้ช่างทำล้อรถเพียงล้อเดียวกินเวลาเกือบหกเดือนพระราชามีพระประสงค์จะได้ใช้รถใหม่จึงตรัสสั่งช่างนั้นทำล้อรถอีกข้างหนึ่งให้เสร็จภายในหกวันช่างก็กราบทูลรับว่า ตนสามารถทำให้เสร็จภายในหกวันได้ตามพระราชประสงค์และช่างก็ทำได้เสร็จภายในหกวันจริงๆ พระราชาทรงฉงนสนพระราชาฤทัยตรัสสั่งให้เรียกช่างมาถามว่า เหตุใดล้อข้างหนึ่งใช้เวลาเกือบหกเดือนแต่ล้อรถอีกข้างหนึ่งทำได้เสร็จภายในหกวันนายช่างเลยนำล้อรถทั้งสองข้าง มาถวายให้ทอดพระเนตรและหมุนล้อรถที่ทำเกือบหกเดือนนั้น เมื่อหยุดแล้วก็ไม่ล้มส่วนล้อที่ทำเสร็จภายในหกวันนั้นพอหยุดหมุนก็ล้มลงนายช่างจึงกราบทูลว่า ล้อข้างที่หยุดหมุนแล้วตั้งอยู่ได้นั้นไม่มีความคดอยู่เลย เพราะได้พยายามถากขัดเกลาเป็นเวลานานจนดีถึงขนาดส่วนล้อข้างที่ทำหกวันนั้นแม้จะเสร็จแต่ก็ยังมีความคดอยู่เป็นอันมากพอหยุดหมุนจึงล้มลงด้วยประการฉะนี้ การที่เราทำอะไรให้เกิดผลดีงามนั้นบางครั้งก็ต้องอาศัยกาลเวลา ค่อยๆขัดเกลาไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ใจร้อนเร่งผลจนเกินไป ในที่สุดก็จะบรรลุสิ่งที่มุ่งหมายได้โบราณว่าไว้ ช้าเป็นการนานเป็นคุณ ทานจากยาจก ในสมัยของกูรูนานักซาฮิบ ในเมืองอัมมาบัต มีชายผู้กำเนิดในตระกูลขุนนางอันมั่งคั่งมีนามว่ามาลิกบาโก เขาเป็นมหาอมาตย์ของผู้ว่าการรัฐปาทาน และดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่มีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่โตยิ่งนัก เรื่องมีอยู่ว่าครั้นถึงวันครบรอบอสัญกรรมแห่งบิดาของมาลิกบาโกเขาตระเตรียมงานเลี้ยงหรูหรา และเชิญบรรดานักบวชและผู้ทรงศีลทั้งหมดทั้งใกล้และไกลมาร่วมเขาเชื่อว่าจะได้บุญหนักจากการกระทำเช่นนี้ ขณะเดียวกันที่มีงานเลี้ยงจัดขึ้นที่คฤหาสน์ของมาริกบาโกกุรูนานักได้มาเยือนเมืองอามาบัต และแวะรับอาหารจากบ้านของนายช่างไม้ผู้ยากไร้นามว่าไบลาโลด้วยช่างไม้เป็นสาวกของท่านกุรู ลาโลจึงต้อนรับท่านกูรูด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเคารพนับถือเป็นที่ยิ่งข่าวที่ว่าท่านนักบุญมาพำนักอยู่ที่บ้านของลาโลรู้ไปถึงหูของมาลิกบาโกเขาเร่งส่งคนรับใช้ให้มาเชิญท่านกูรูพร้อมด้วยเหล่าผู้ติดตามแต่ทว่ากูรูนานักปฏิเสธคำเชื้อเชิญของมหาอมาตย์บาโกเชื่อว่างานเลี้ยงของเขาจะไม่มีวันสมบูรณ์หากท่านนักบุญมิมาเยือนดังนั้นเขาจึงส่งคนรับใช้มาเชื้อเชิญท่านกูรูครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งในที่สุดท่านกูรูยอมไปเยือนคฤหาสน์ของเขาและไบลาโบผู้ซึ่งไม่อยากอยู่ห่างจากท่านกูรูจึงติดตามไป เหตุใดท่านจึงไม่มาร่วมงานเลี้ยงภัตตาหารสำหรับนักบวชที่คฤหาสน์ของข้าเล่ามาลิกถามกูรูนานักโปรดไปนำอาหารมาเถิดแล้วข้าจะรับเดี๋ยวนี้กูรูตอบแล้วท่านกูรูหันไปเห็นลาโลยืนอยู่เบื้องหลังจึงแนะนำว่าให้เขานำอาหารจากบ้านมาด้วย ดังนั้นลาโลจึงเร่งกลับบ้านสักประเดี๋ยวก็กลับมาพร้อมขนมปังเนื้อหยาบในเวลานั้นผู้คนต่างพาเข้ามาลายล้อมท่านกูรูท่านหยิบขนมปังแห้งของลาโลขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งและอีกข้างหนึ่งกำขนมปังของบาโก แล้วจึงบีบขนมปังในแต่ละมือพร้อมกัน ในมือของท่านกูรูที่บีบขนมปังลาโลนั้นเกิดมีน้ำนมไหลออกมาส่วนในมือที่บีบขนมปังของบาโกนั้นกลับมีหยดเลือดไหลออกมา ทีนี้เจ้าเข้าใจแล้วว่าทำไมข้าจึงปฏิเสธไม่รับอาหารจากเจ้าท่านกูรูกล่าวกับมาลิกบาโกอาหารของเจ้าเปื้อนไปด้วยเลือดของคนจนแต่ทว่าของลาโลอาหารที่บ้านเขาบริสุทธิ์เนื่องด้วยเขาหามันมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง ใจบุญ ความเป็นทาสไม่ได้คงอยู่ตลอดกาลความเป็นบุตรนั้นคงทนถาวรกว่าฉะนั้นหากบุตรท่านปลดปล่อยท่านแล้วไซท่านจะเป็นไทยอย่างแท้จริงการครั้งหนึ่งนั้นผู้จาริกแสวงบุญผู้หนึ่งเดินผ่านคุกเห็นสภาพความเป็นอยู่ของนักโทษน่าอนาจใจจึงเกิดเวทนาเขาเห็นว่านักโทษเหล่านั้นไม่มีน้ำหวานเย็นชื่นใจไว้ดื่มจึงบริจาคน้ำแข็งและน้ำตาลแก่เหล่านักโทษทำให้พวกเขาอยู่สบายขึ้นและเป็นสุขยิ่งนักต่อมาชายวรรณะสูงผู้หนึ่งผ่านมาและได้เห็นว่าเหล่านักโทษกินแต่จมูกข้าวหยาบๆและอาหารเลวเขาจึงจัดหาอาหารรสชาติโอชะมาให้เหล่านักโทษเป็นประจำสิ่งนี้ก็ทำให้พวกเขาเป็นสุขยิ่งนักแล้วชายผู้กรุณาคนที่สามผ่านมาเมื่อเขาเห็นเหล่านักโทษใส่เสื้อผ้าที่แสนสกปรกเขาจึงตัดเสื้อใหม่ให้บรรดานักโทษสวมใส่สิ่งนี้เช่นกันทำให้พวกเขาเป็นสุขยิ่งขึ้น ชายใจบุญทั้งสามช่วยเหลือเหล่านักโทษทำให้ชีวิตพวกเขาสุขสบายขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ทว่านักโทษเหล่านี้คงถูกขังอยู่ในสถานจองจำใจที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตานั้นน่ายกย่องยิ่งนักแต่ทว่าลำพังความเมตตากรุณาเพียงอย่างเดียวไม่สามารถปลดปล่อยเราออกจากวัฏสงสารได้เราควรจะมีใจเอื้อเฟื้อและแบ่งปันซึ่งกันและกันแต่กระนั้นยังไม่สามารถปลดปล่อยผู้ใดออกจากกรงขังขนาดใหญ่แห่งการเวียนว่ายตายเกิดไปได้ และแล้วมีชายใจบุญอีกคนหนึ่งผ่านมาในมือเขาถือกุญแจไขประตูกรงขังเขาไขกุญแจเปิดประตูออกแล้ว กล่าวกับเหล่านักโทษว่าเจ้าเป็นอิสระแล้วจงกลับไปสู่นิวาสถานเถิด ในบรรดาผู้ใจบุญทั้งหมดใครเล่ามอบความสุขให้แก่นักโทษมากที่สุดหากไม่ใช่ชายคนสุดท้ายที่ปล่อยเหล่านักโทษเป็นอิสระ ปัญหานั้นหากไม่แก้ไขที่สาเหตุก็ยากที่จะพ้นทุกข์ได้ ช่วยเหลือผู้อื่นคือความสุข แจ็คฮิงลีย์เป็นเศรษฐีคนหนึ่งที่สร้างฐานะขึ้นมาจากการค้าน้ำมันเขาเป็นพวกรีพับลิกันที่มีหัวอนุรักษ์นิยมเป็นผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระเจ้าเป็นสามีและหัวหน้าครอบครัวที่น่ารักแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าจอห์นฮิงลีย์จูเนียร์บุตรชายมหาเศรษฐีทำการลอบสังหารประธานาธิบดีเรแกนกับคนอื่นอีกสามคน ซึ่งมีเจมส์เบรดี้คนสนิทของประธานาธิบดีรวมอยู่ด้วยชื่อเสียงของแจ็คมัวหมองเพราะตอนนั้นเขากลายเป็นพ่อของผู้พยายามทำการลอบสังหารประธานาธิบดีไปเสียแล้วปัจจุบันชีวิตความเป็นอยู่ของแจ็คและโจแอนผู้เป็นภรรยาได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขารู้ว่าเขาหมดโอกาสที่จะพิสูจน์ให้ผู้คนเห็นว่าลูกชายของเขามีความผิดปกติทางจิตเขาก็เลยหันหลังให้กับธุรกิจที่เขาทำอยู่โดยลาออกจากตำแหน่งประธานของ Vanderbilt Energy Corporation และมอบกิจการบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ให้กับบุตรชายคนโตชื่อสกอตและหันมาใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยการให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆไม่ให้มีสภาพเช่นเดียวกับลูกชายของเขาสองสามีภรรยาย้ายออกจากบ้านใหญ่โตหรูหราและสะดวกสบายในโคโลราโดมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆซึ่งมีเพียงสองห้องนอนและเครื่องเรือนอีกไม่กี่ชิ้นในแมคลินเวอร์จิเนียเพื่อจะได้อยู่ใกล้กับลูกชายคนเล็กและทำงานให้กับมูลนิธิเพื่อสุขภาพจิตซึ่งเป็นมูลนิธิที่พวกเขาก่อตั้งขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เองเขาใช้สำนักงานเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเพื่อนของเขาคนหนึ่งได้อุทิศให้กับมูลนิธิเป็นที่ทำงานหาเงินและพยายามให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวที่กำลังเผชิญกับปัญหาความเจ็บปวดทางจิตจากเงินที่เขาหาได้รวมกับเงินสะสมของครอบครัวฮิงลี่และเงินที่ได้รับบริจาคมาทำให้มูลนิธิมีเงินดำเนินการ สองแสน ดอลลาร์ถึงแม้จะเป็นจำนวนเงินเพียงเล็กน้อย แต่แจ็คก็มุ่งรณรงค์ให้การศึกษากับประชาชนในเรื่องสุขภาพจิตอย่างเต็มที่เขากล่าวว่า เราพยายามทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้จักสัญญาณเตือนของความเจ็บปวดทางใจเพื่อที่ครอบครัวอื่นๆจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นเราต้องการนำความเจ็บปวดทางใจออกมาจากตู้เก็บผมคิดว่าในช่วงเวลานี้ผมสามารถจะทำอะไรต่ออะไรได้มากมายที่จะทำให้ผมมีความสุขกว่านี้เขาพูดกับผมแต่ผมก็รู้ดีว่าผมกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องผมนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นได้มากไปกว่าการให้ความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพจิตและป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นในวันข้างหน้า ผมตัดสินใจ ที่จะนำความเจ็บป่วยของจอห์นมาสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ดีเราอยากจะนำความสุขและความหวังมาสู่คนอื่นที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ในเวลานี้และป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นโดยไม่จำเป็น ไดแอนซิมซึ่งเป็นบุตรสาวของฮิงลี่เห็นด้วยว่าถ้าเราสามารถนำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามาช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ควรจะทำ ความรู้ มีสุภาพบุรุษชราผู้มีความรู้สูงคนหนึ่ง เดินทางตามถนนในกรุงโรมจะไปสำนักเรียนในขณะที่เดินทางนั้นหิมะตกลงมาปล่อยๆนักบวชคนหนึ่งพบบุรุษชราหลังขดหลังงอนั้นกำลังเดินงุ่มง่ามไปจึงถามว่าท่านจะไปไหน ชายชราตอบว่าข้าพเจ้าจะไปเรียนวิชาแกะสลักนักเรียนผู้ชราไม่ใช่ใครคือท่านไมเคิลแองเจโลช่างศิลปะที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกนั่นเองท่านไมเคิลแองเจโลเป็นคนมีมานะอดทนในการงานมากโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับแกะสลักอันเป็นศิลปะชั้นสูงครั้งหนึ่งท่านไมเคิลแองเจโลกำลังทำการแกะสลักรูปอยู่ในโรงงานมีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเพื่อพบคุยกันบ้างแล้วก็ลาไปไมเคิลก็สลักรูปหินอ่อนนั้นต่อไปจนประมาณสักสองสามสัปดาห์สหายคนหนึ่งมาอีกคราวนี้เขาพูดว่าเอ๊ะไมเคิลตั้งแต่ฉันมาหาเธอคราวก่อนจนบัดนี้ยังไม่เห็นเธอทำอะไรกับรูปแกะสลักนี้ต่อไปเลยดูเหมือนทำได้แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นไมเคิลที่ไหนได้ฉันทำไม่ได้หยุดมือเลยฉันเจาะรอยย่นที่หน้าผากให้ลึกลงเปลี่ยนรูปหลังตาเสียใหม่และเพิ่มรอยขีดที่ปากด้วย สหายนั่นก็จริงอยู่แต่มันเป็นของเล็กน้อยเท่านั้นเองท่านว่าอย่างนั้นก็ถูกแต่ของเล็กน้อยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้งานสำเร็จเรียบร้อยไม่มีที่ติ